วันนี้เนี่ยอยากจะเข้าใจการยิง ad ภาษาของ Lazada ค่ะ เขาใช้คำว่า Lazada Sponsor Solution ใช้เซิร์ฟเวอร์ใช่ นะเป็น solution ของการสปอนเซอร์ขอบคุณค่ะ เราเรียกคำว่า Lazada Sponsor Solution มันคืออะไร ก็คือเขาไว้ใช้เรียก ad เขานั่นแหละ แต่เขาเรียกว่า ad เขาเนี่ย เป็น solution ของการสปอนเซอร์นะคะก็คือการโปรโมทสินค้านะคะ ซึ่ง มีสถิติที่น่าสนใจไหมให้พวกเราดูค่ะ พวกเราดูอันนี้กัน อันนี้สถิติจริงค่ะ เขาบอกว่าเปรียบเทียบการมองเห็นของสินค้าที่ยิง ad กับไม่ได้ยิง ad ไอ้สีเขียวเนี่ยคือคนที่ไม่ได้ยิง ad นะฮะไอ้สีส้มนี่คือรายการที่ยิง ad เขาบอกว่าเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างการที่ไม่ได้ใช้งานไอ้ตัว Sponsor Solution กับการใช้งานน่ะก็บอกเลยว่าการที่ ยิง ad โปรโมทผ่าน Lazada ไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสมากขึ้น 20 เท่าในการที่ทำให้ลูกค้าเจอใน Search หน้าแรกคำค้นหา นะแล้วก็มาบวก 20% ของการเติบโตในการแสดงผลคนเห็นมากขึ้น แล้วก็ร้านค้าใหม่ที่ไม่เคยได้แสดงผลกับใครเลย นะคะก็มีโอกาสได้โผล่พ้นน้ำกับเขา มากขึ้นถึง 120% อันนี้สถิติจาก Lazada เขาบอกมาว่าการยิง ad เนี่ยช่วยเรื่องการมองเห็นนะในแง่ของมองเห็นหน้าแรก นะในแง่ของการที่ ทำให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นสินค้าของเรามากขึ้นและโดยเฉพาะร้านค้าใหม่ที่ต้องการทางลัด ในการแสดงผลบอกว่าฉันไปปีนแบบออร์แกนิกเนี่ยฉันปีนต้องไปปีนยาวต้องไปรอต่อแถวต่อคิว เจ้าที่ขายมาก่อนที่ยอดขายดีๆวันนี้ขอทางลัดได้ไหม เนี่ยค่ะสถิติมาแบบนี้ แล้ววันนี้เรามาเข้าใจไอ้บอก sponsor solution เนี่ย แสดงว่ามันมีเครื่องมือมากกว่าหนึ่งเครื่องมือทุกคนค่ะ solution คือ ภาษาไทยคือเหมือนแบบ solution คืออะไร solution มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆเครื่องมืออะรวมกันอะ solution อะทั้งก้อนอะ ครบวงจรอะ นี่ค่ะ อันนี้คือเครื่องมือ Lazada Sponsor Solution พวกเรามาดูนะคะอันนี้คือล่าสุดเมนูใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งคลอด นะเพิ่งคลอด ซึ่งเมนูเหล่านี้บอกพวกเราก่อน ไม่ได้มีทุกร้านค้า ไม่ได้มีทุกร้านค้า นะคะแต่วันนี้เอาทั้งหมดทั้งมวลมาให้พวกเราดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่มันออกใหม่ นะคะเราจะได้เรียกอัปเดตก่อนใครเพื่อน นะคะเริ่มทีละเครื่องมือนะอันแรกค่ะ เขาเรียกว่าโปรโมทผ่าน Lazada Solution แรกค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะโปรโมทผ่าน Lazada เนี่ยไหมแสดงให้พวกเราเห็นไปแล้วในแอปพลิเคชันคือมันมี2ประเภทอยู่ด้านในทีหนึ่ง หนึ่งคือโปรโมทผ่าน Lazada แบบคำค้นหา 2คือโปรโมทผ่าน Lazada แบบ สินค้าแนะนำสินค้าสปอนเซอร์ เมนูเนี้ยทุกร้านค้ามีให้ใช้ค่ะ ทุกร้านค้ามีให้ใช้ค่ะ นะคะ ต่อไป 2โปรโมทผ่าน partner เอาละ โปรโมทผ่าน partner ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า affiliate affiliate ก็คือว่า Lazada จะมี partner อยู่ทั่วโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ถ้าเราเลือกโปรโมทผ่าน Lazada Partner เขาจะเอาชิ้นงานของเรา partner ของ Lazada อีกทีหนึ่งจะเอาชิ้นงานของเราไปโปรโมทในเว็บอื่นบล็อกอื่นโซเชียลมีเดียอื่นๆแอปพลิเคชันอื่นๆเพื่อให้คนมาพบเจอชิ้นงานของเราแล้วคลิกจากข้างนอกเข้ามา ในแพลตฟอร์ม Lazada เพื่อมาช้อปปิ้งสินค้าเราอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าการไปเอา traffic จากภายนอกแพลตฟอร์มเข้ามาโดยการร่วมมือกันกับ Lazada Partner ต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์เต็มไปหมด 5,000 น่าจะเป็นหมื่นรายแล้วโทษที 10,000 เป็นหมื่นรายแล้ว ข้อ2นี้ก็มีทุกร้านค้าค่ะ พวกเรามีให้ใช้ ดีมากนะคะอันนี้ก็ดี1กับ2เนี่ยต้องใช้ให้เป็น เดี๋ยวมีสอนการตั้งค่าหมดเลยช่วงบ่าย นะคะ ถัดไป เครื่องมือที่3การโปรโมทผ่าน Display ตัวนี้นะคะมันเป็นการเอาสินค้าเอาชิ้นงาน ไปปรากฏ ผ่านทางระบบที่เรียกว่า personalization หมายความว่า คนจะยิงแอดประเภทนี้จะตั้งเป้าหมายได้ว่าต้องการให้ไปปรากฏอยู่ที่หน้าแรกของโทรศัพท์ของวัยรุ่นผู้ชายอายุ 18 ถึง 24 ในเขตกทม.และปริมณฑล ขออยู่ในหน้าแรกของ Target Group ที่ต้องการ โดย Lazada ยังไม่เปิดให้ใช้ทุกร้าน และราคาก็แพงมากค่ะ เหมือนว่าวันนี้เปิดหน้าแอป Lazada ไปซื้อพื้นที่การแสดงผลในหน้าแอปแรกของ Lazada Display แต่ว่าแบนเนอร์ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นทุกมือถือ ขึ้นเฉพาะมือถือของ Target Group ที่เราเลือก เช่นตัวอย่าง ไม่ขายสินค้าที่เกี่ยวกับวัยรุ่นผู้ชาย ไม่ต้องการเด็กผู้ชาย วัยรุ่นผู้ชาย 18-24 ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ให้เขาเจอแบนเนอร์สินค้าของไหมเนี่ย ไหมซื้อสล็อตกับ Lazada จองล่วงหน้าจ่ายเงินเป็นก้อน แพงค่ะ เขาขายแต่แบรนด์ เขาขายแต่แบรนด์ใหญ่ๆ ข้อ 3 นี้ไม่มีเปิดใช้ทั่วไปนะคะ เฉพาะร้านค้า LazMall ร้านค้าใหญ่ พอจ่ายกันเป็นแสนค่ะ เหมากันทั้งแบนเนอร์ แบนเนอร์ในหน้าแอป เห็นไหม วันนี้เอามาเปิดให้ฟังนะคะ เมนูมันมีอะไรบ้างที่เราเรียกว่า Lazada Sponsor Solution แต่ณวันนี้ร้านค้าเราอาจจะยังไม่ได้ใช้ทั้งหมด ข้อ 3 เนี่ยนะคะไม่ได้ใช้นะคะ มาข้อ 4 ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ external traffic campaign ค่ะ แปลว่าถ้าเราเอา Lazada ไปโปรโมทในเว็บของเราเอง ในโซเชียลมีเดียของเราเอง เราสามารถจะเอาลิงก์สินค้า URL นะจาก Lazada เอาไปใส่ได้ แล้วก็วัดผลซึ่งกันและกันได้ external traffic campaign เราลากมาจากเว็บของเราเองอะลากมาซื้อใน Lazada เราลากมาจากบล็อกของเราเอง ลากเข้ามาซื้อใน Lazada เนี่ยคือการที่เราโปรโมทผ่านการตลาด ที่ทำกับ external platform นอกเหนือจาก Lazada และเราใส่ลิงก์ระหว่างกันเพื่อวัดผลซึ่งกันและกันตัวนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมอันนี้โปรโมทด้านนอกแล้วนะ อันนี้ก็จะมีให้ใช้ได้ไหมอ้าว ตัวนี้จะมีให้ใช้สำหรับร้านค้าที่ยอดขายเหมือนกับเป็น Lazada Peak ขึ้นไปอะค่ะ ระดับ 4 ขึ้นไป ได้ใช้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกร้านค้านะ เอางี้ก่อน นะระดับ 4 เนี่ยพูดผิดข้อ 4 เนี่ย external traffic campaign ไม่ได้เปิดให้ใช้ทุกร้าน ต้องเป็นร้านที่มียอดขายไต่อันดับประมาณเลเวล 4 ขึ้นไปถึงเลเวล 7 มีให้ใช้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะเขาบอกว่าถ้าพื้นฐานคุณยังเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องยิง ad ในแพลตฟอร์มให้เป็นก่อน นะคุณเก่งแล้วเดี๋ยวให้เพิ่มนะ คุณเก่งให้เพิ่มนะ นี่ระบบการทำงานของ Lazada เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายพวกเราจ๋า ออกใหม่ล่าสุดเลยค่ะ อันเนี้ย ออกใหม่ล่าสุด ไม่ใช่ทุกร้านค้าที่จะได้ใช้ค่ะ การโปรโมทสินค้าใหม่ออกใหม่ล่าสุด เพิ่งมีมาเอง ประมาณไม่กี่เดือนเนี้ย นะคะเพิ่งเดือนก่อนหน้าเนี่ย เพิ่งมีมาเอง เขาเอาไว้ทดแทน ไอ้ฟังก์ชันที่เรียกว่าสินค้าแนะนำ Seller Pick แต่ก่อนให้ใช้ฟรี ยกเลิกไปแล้วจ้ะ อยากโปรโมทสินค้าใหม่ มาจ่ายเงินตรงนี้นะ ออกใหม่ เก็บเงินนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะโปรโมทสินค้าใหม่ๆ ที่ไม่เคยเกิดการขายเลยอ่ะ อยากให้มีการมองเห็นมากขึ้น อันนี้เขาให้ใช้บางร้านค้า ยังไม่ใช่ทุกร้านค้า เพราะฉะนั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ฟีเจอร์ที่เราได้ใช้ใน Lazada Sponsor Solution สำหรับร้านค้าเปิดใหม่คือเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 3 4 5 แล้วแต่บางร้านค้าที่ได้ใช้ ยิ่งขายเก่งให้ใช้เพิ่ม ยิ่งขายเก่งให้ใช้เพิ่ม โอเคปะ นะฮะ นะ เมนูพวกเราจะมี 1 กับ 2 นะ หรือว่า ลูกศิษย์บางท่านอาจจะมี 3 4 5 ถ้าเลเวลร้านค้าของคุณนะคะ ยอดขายเติบโตก็ได้ใช้มากขึ้นนั่นเอง ถัดไปค่ะ เห็นไหมคะ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ายังไงว่า ไม่ว่าจะเป็น sponsor solution แบบไหน คือการเลือกที่จะยิง ad ให้ลูกค้ามาเจอสินค้าเรา มาเจอร้านค้าเรานั่นเอง มันเป็นทางลัดในการเพิ่มยอดเข้าชม แล้วก็ ถัดไปคือการเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าเรานั่นเอง นะคะให้เห็นภาพชัดๆ เห็นไหมคะ Sponsor Solution แบ่งมาเป็น Sponsor Search ก็คือ คำค้นหา Sponsor Product คือสินค้าสปอนเซอร์ ก็มาเจอด้านล่างด้านข้างก็ว่าไป นะ Sponsor Affiliate ก็คือการโปรโมทผ่าน partner ที่เล่าให้ฟัง นะคะเป็นการที่เพิ่มยอดเข้าชมจากภายนอก Lazada แล้วลากเข้ามา อันนี้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี เดี๋ยวมีสอนใช้ด้วยนะคะ นะคะนะลากเอา traffic จากภายนอกแพลตฟอร์มเข้ามาเจอสินค้าเรามาเจอร้านค้าเราแล้วก็มาซื้อนะคะ Affiliate เนี่ยก็คือเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเรา ข้อดีของเรื่องนี้ก็คืออะไรรู้ไหมทุกคนนะคะเราจะไม่ต้องจ่ายเงิน ถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อ ดอกจันไว้เลยค่ะ สิ่งที่เราชอบมาก ๆ เกี่ยวกับ Sponsor Affiliate หรือการโปรโมทผ่าน partner ก็คือ เราไม่ต้องจ่ายเป็น Pay per click ถ้าเป็น Sponsor Search กับ Sponsor Product จ่าย Pay per click แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Sponsor Affiliate เราจะจ่ายก็ต่อเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามา แล้วก็ต้องมาซื้อสินค้าจากเราก่อน เราถึงมีการจ่ายคอมมิชชั่นให้กับ Affiliator หรือคนที่ไปทำการตลาดให้เราอีกทีหนึ่ง ชัดเจนนะ ไม่ได้จ่ายจากการคลิก จ่ายจากการขาย ซึ่งอันนี้มันคุ้มด้วยไง มันดีไงเลยชอบนะคะ ถัดไปค่ะ โปรโมทผ่าน display เห็นไหมคะ เพิ่มยอดเข้าชมนะคะในพื้นที่พรีเมียม พรีเมียมยังไงตัวอย่างนี่คือใครคะ Adidas พรีเมียมอยู่แล้ว Adidas เขารวยค่ะ ซื้อกันทีเนี่ยหลักแสนหลักล้านนะคะใหม่ก็ยังไม่กล้าซื้อเลยบอกเลย เคยซื้อไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจก็ไม่ได้ยิงต่อนะคะ เห็นไหมนี่คือ sponsor solution นะเห็นไหมยังเห็นยังนะคะ นี่การแสดงผลเป็นแบบนี้เนอะนะคะ ชัดเจนนะ ผ่านคำค้นหา ผ่านสินค้าสปอนเซอร์ โปรโมทผ่าน partner นะคะ โปรโมทผ่าน display ในพื้นที่แบบพรีเมียมแบบ prime แพงอันนี้นะคะอ่ะ ถัดไปค่ะ มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชัดเจนนะเห็นจะชัดนะ การแสดงผลแบบประเภทที่คำค้นหา search เครื่องปั่นก็เจอเครื่องปั่นอันนี้แหละนะจุดสังเกตเลยคะโทรโข่งจ้า นี่คือการแสดงผลนะเห็นไหม Sponsor Search ตัว Sponsor Product ล่ะ นี่ละค่ะ ถ้าอยู่ใน PC ก็อะไรคะ อยู่ข้างๆ ที่บอกว่าคำว่าสินค้าสปอนเซอร์ ถ้าในแอปล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สินค้าแนะนำเห็นไหมคะ หรือพวกข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณ e ad ประเภทนี้มันจะอยู่ตามจุดต่างๆ และ Lazada ก็เพิ่มพื้นที่การแสดงผลแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆด้วย มีตามจุดต่างๆ แนะนำขึ้นมาบางทีก็pop up ขึ้นมา นู่นนั่นนี่นะคะ Sponsor Display ก็อย่างที่บอกว่าจะไปอยู่ในแบบโอ้โหหน้าแรกในพื้นที่ Prime ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้กัน ไม่ค่อยได้ใช้กัน ส่วน ad ที่เป็นการ cross platform ก็คือกับ Lazada กับข้างนอก Lazada ก็แบ่งเป็นนะคะ ใครเคยได้ยิน CPAS บ้าง ใครเคยได้ยิน CPAS บ้าง CPAS ยิงผ่านอะไรได้บ้างคะ Facebook กับ IG นะ Collaborative Ads แต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่นิยม คือด้วยความที่คนเข้า Facebook ตอนนี้น้อยลงเยอะมากๆ อันนี้ต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะคะ เอาเรื่องจริงมาคุยกัน คือคนเข้า Facebook น้อยลงฮวบฮาบเลย และช่วงนี้อ่ะ Facebook ค่อนข้าง ยิง ad CPAS จาก Facebook เนี่ยเข้ามาใน Lazada ไม่ค่อยได้ผล ไม่แนะนำ ไม่แนะนำนะคะยิงไม่ได้ผล Facebook คนเข้าน้อยลง แล้วการปิดการขายก็ยากในการที่จะยิงคนเข้ามาจาก Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ส่วนตัวที่2ก็คือ Sponsor Affiliate ที่เล่าให้ฟัง แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า CPAS หน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ย คือไม่สอนไม่ได้ ต้องบอกว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ใครเคยเห็น ad หน้าตาแบบนี้บ้างคะ ใน Facebook ตัวเอง ใครเคยเจอบ้างคะ อยู่ดีๆ ก็มีร้านค้าบน Lazada มายิง ad ใน Facebook ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง นี่เขาเรียกว่า CPAS ใครเคยเจอบ้างคะ ใน Facebook เราเองค่ะ เห็นไหม ad ก็จะบอกว่าโอ๊ยสมมติยกตัวอย่างยิงมาจากชาร์ปไทยนะช็อปท้าฝนอ่ะเห็นเลยว่าเนี่ยเป็น artwork ที่เขาบอกว่าเป็น Lazada มา แล้วถ้าเกิดว่าเราสนใจเราสามารถที่จะคลิกสินค้าด้านล่าง พอเราคลิกสินค้าด้านล่างมันก็จะลิงก์เรามาสู่ร้านค้าชาร์ปบน Lazada อันนี้เขาเรียกว่า CPAS ค่ะ Collaborative Ads Lazada และ Facebook Cross Platform กัน ตัวอย่างทางขวามือค่ะ อันนี้เป็นของอะไรคะ Shopee ยิง CPAS เหมือนกันจากร้าน Electrolux จาก Shopee หลักการเหมือนกันค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดเปิด Facebook มาแล้วเจอ ก็สามารถที่จะสนใจคลิกช็อปเลย ก็จะพาแล้วเข้าไปสู่ Shopee แล้วก็ซื้อสินค้าจากร้าน Electrolux ได้เลย อันนี้คือ CPAS เอาไหมพวกเราดูเผื่อใครเปิด Facebook ตัวเองขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้จะได้ไม่งงนะคะอันนี้เขาเรียกว่า CPAS อ่ะ ต่อไป Affiliate นะคะ Affiliate จะเป็นแบบนี้ เผื่อพวกเราไปเจอนะเราจะได้แบบเข้าใจนะคะ เวลาเรายิง ad ประเภท Affiliate เนี่ย Lazada Partner ทั้งหลายเนี่ยนะคะ เขาจะเอาไปแสดงผล เช่น ไปแสดงผลในแบนเนอร์แบบนี้ ไปแสดงผลใน Product Feed ของแอป บางทีก็ไปอยู่ใน YouTube นะ ไปอยู่ใน YouTube แบบนี้ บางทีก็ไปเขียนคอนเทนต์ให้กับเรา นะฮะ เป็นบล็อก เป็นอะไรต่างๆ นี่คือการที่ partner ต่างๆของ Lazada เนี่ยเขาหยิบยกชิ้นงาน หยิบยกสินค้าโปรโมชั่นของเราเนี่ย ไปสื่อสารแทนเราตามจุดต่างๆในออนไลน์ เพื่อที่ว่าลูกค้าที่ใช้งานเว็บนี้ YouTube ช่องนี้ บล็อกนี้ ที่เขามีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้วนะ สนใจคลิกเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาสู่สินค้าของเราบน Lazada และถ้าช้อปปิ้งเราถึงค่อยจ่ายเงิน แต่ถ้าไม่ช็อปก็ไม่ต้องจ่าย อันนี้ก็คือ Affiliate นี่ให้พวกเราดูการแสดงผลเห็นไหมคะ นะ คำถามค่ะ ทำไมบางคนยิง ad ได้เงิน บางคนยิง ad เสียเงิน